กลุ่มที่ 4 แนวคิดลักษณะนิสัย เฮนรี่ เอ เมอร์เรย์ เมอร์เรย์เป็นนักทฤษฎีจิตวิทยาบุคลิกภาพในกลุ่ม American Academic Theory เป็นบุคคลชั้นแนวหน้าด้านแนวคิดจิตวิทยาสมัยใหม่ ทฤษฎีบุคลิกภาพของเขาเป็นการมองมนุษย์อย่างผสมผสานศาสตร์ ทั้งฝ่ายศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์ เขาจึงตั้งชื่อทฤษฎีจิตวิทยาบุคลิกภาพของเขาด้วยศัพท์ใหม่ที่เขาคิดขึ้นเองนั่นคือ Personology ซึ่งแปลเป็นไทยว่าบุคลิกภาพวิทยา เมอร์เรย์มีทัศนะว่าบุคลิกภาพถูกกำหนดด้วยตัวแปร 3 ประการที่มีความสำคัญทัดเทียมกันนั่นก็คือ 1. ประสบการณ์ทั้งอดีตและปัจจุบัน 2. พื้นฐานทางสรีรวิทยาโดยเฉพาะส่วนของสมอง และ 3. สิ่งแวดล้อม ฐานแนวคิดของเมอร์เรย์คือแนวคิดของกลุ่มจิตวิเคราะห์ ดังนั้นทฤษฎีของเขาจึงเน้นในเรื่องของ 1. อิทธิพลของประสบการณ์อดีต โดยเฉพาะประสบการณ์วัยทารกและวัยเด็ก เป็นตัวกำหนดวางรากฐานบุคลิกภาพของบุคคล อันยากที่จะเปลี่ยนแปลงได้โดยง่ายในวัยผู้ใหญ่ 2. ความสำคัญของแรงจูงใจใต้สำนึก แรงกระตุ้นพฤติกรรม และหล่อหลอมลักษณะบุคลิกภาพบางส่วน โดยเฉพาะพฤติกรรมที่ไร้เหตุผล ยากแก่การเข้าใจ เช่น การต่อต้านพ่อแม่โดยไม่เห็นสาเหตุที่ชัดเจน แนวคิดที่สำคัญอย่างแรกของเมอร์เรย์คือ โครงสร้างของบุคลิกภาพ ซึ่งเมอร์เรย์ได้ให้คำนิยามบุคลิกภาพไว้หลายความหมายในช่วงเวลาที่แตกต่างกัน ได้แก่ แบบบุคลิกภาพของแต่ละคน คือบางส่วนของบุคลิกภาพของคนคนหนึ่ง บุคลิกภาพของบุคคล คือเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นกับชีวิตของคนผู้นั้น หรือคือประวัติความเป็นมาของบุคคลนั่นเอง บุคลิกภาพคือพฤติกรรมที่เกิดขึ้นซ้ำๆ มีลักษณะค่อนข้างถาวร รวมทั้งพฤติกรรมที่เกิดขึ้นใหม่ และลักษณะเฉพาะตัวของบุคคล บุคลิกภาพมีจุดศูนย์กลางที่สมอง ถ้าไร้สมองก็ไร้บุคลิกภาพ และสุดท้าย บุคลิกภาพคือวิธีการที่บุคคลใช้เป็นแนวคิด และแนวการกระทำในการแก้ไขข้อขัดแย้งและความตึงเครียดต่างๆของชีวิต ทั้งที่รู้ตัวและไม่รู้ตัว บุคลิกภาพส่วนที่ค่อนข้างคงรูป แม้เมอร์เรย์มีแนวคิดว่าบุคลิกภาพของบุคคลมีลักษณะยืดหยุ่นไม่ตายตัว แต่เขาก็ยอมรับว่ามีบางลักษณะที่ค่อนข้างคงรูปและเปลี่ยนแปลงยาก หากเราสามารถเข้าใจบุคลิกส่วนนี้ของบุคคลได้ ก็จะเป็นตัวทำนายพฤติกรรมอย่างอื่นของบุคคลนั้นได้อย่างแม่นยำ แนวคิดที่สำคัญต่อมาคือ พลวัตของบุคลิกภาพ สภาวะทางใจของมนุษย์ได้แก่ ความดิ้นรนขวนขวาย แสวงหา ต้องการ ใฝ่ปรารถนา และตั้งเจตนา เมอร์เรย์เห็นว่าการศึกษาแนวโน้มเรื่องสิ่งเร้าของมนุษย์ จะไขความเข้าใจพฤติกรรมมนุษย์ให้เห็นกระจ่าง เขาเชื่อว่าสิ่งสำคัญที่สุด ซึ่งใช้ค้นคว้าพฤติกรรมของปัจเจกชนคือ ศึกษาว่าอะไรจูงใจให้เขาประกอบกิจกรรมต่างๆ ทั้งกาย วาจา และใจ ทฤษฎีนีด 20 ประการของเมอร์เรย์ เมอร์เรย์อธิบายว่า นีดคือสภาวะที่รับแรงกระตุ้นที่มาจากสิ่งเร้าภายนอก เช่น แดดร้อน รถติด และสิ่งเร้าภายใน เช่น ความหิว ความทะเยอทะยานอยากเด่น ความอิจฉา ทั้งสิ่งเร้าภายนอกและภายในต้องทำงานร่วมกันเสมอ นีดจะลดพลังเมื่อเป้าประสงค์ได้รับการสนองสมใจอยากทั้งกายและใจ โดยนีด 20 ประการได้แก่ 1. ยอมแพ้ยอมจำนน ลักษณะพฤติกรรมคือ ไม่สู้ ยอมถูกติด่าว่า ยอมถูกลงโทษ ยอมรับโชคชะตาพรหมลิขิต ความด้อย ความผิด ลงโทษตัวเอง 2. ใฝ่สัมฤทธิ์ อยากทำงานที่ยากท้าทายสมรรถภาพ อยากจัดการกับสิ่งของและผู้คน อยากใช้สมรรถนะแห่งตนเพื่อพิสูจน์ตนเองและผู้อื่น 3. ใฝ่ไมตรี ลักษณะพฤติกรรมคือ อยากสนุกและใกล้ชิดกับผู้ที่เหมือนกับตนหรือชอบตน อยากเอาอกเอาใจผู้อื่น ซื่อสัตย์และจงรักภักดีต่อเพื่อน 4. ก้าวร้าวระราน อยากเอาชนะผู้ที่เป็นฝ่ายตรงข้ามกับตนด้วยพละกำลังต่อสู้ แก้แค้นทำให้ผู้อื่นเจ็บปวด ต่อต้านผู้อื่น และให้ร้ายผู้อื่น 5. เป็นตัวของตัวเอง อยากเป็นอิสระไม่อยากถูกบีบบังคับ ไม่ติดรูปแบบ ไม่อยากทำกิจกรรมที่ผู้วางอำนาจสั่งให้ทำ 6. มีปฏิกิริยาโต้ตอบ เอาชนะอุปสรรคต่างๆ โดยความพยายามอย่างยิ่ง ลบล้างการดูแคลนจากผู้อื่น เอาชนะความอ่อนแอและความกลัว 7. ปกป้องตน ปกป้องตนเองเมื่อถูกกล่าวหาว่าร้ายหรือถูกตำหนิ ต้องการเห็นแต่ความดีงามของตน 8. เคารพยกย่อง ชื่นชมสนับสนุนยกย่องผู้ที่เด่นเหนือตน ให้เกียรติชมเชย ยอมเปิดทางหรือหลีกทางให้พรรคพวกที่เด่นกว่าตนอย่างเต็มใจ 9. ควบคุมครอบงำ ควบคุมสถานการณ์แวดล้อม ชี้แนะความประพฤติให้แก่ผู้อื่น ตลอดจนบังคับ สั่ง จูงใจ ขอร้องห้ามปรามผู้อื่น 10. แสดงตนทำเด่น สร้างความประทับใจ เรียกร้องความสนใจ สนุกสนาน ตื่นเต้น ขบขัน 11. หลบหลีกอันตราย หลบเลี่ยงความเจ็บปวดทางกาย ป้องกันตัวให้พ้นจากความเจ็บไข้ ความตาย ความบาดเจ็บ 12. หลบหลีกการดูแคลน ไม่ทำตัวให้ต่ำต้อยเป็นที่ดูถูกดูแคลน หลบหนีสถานการณ์ที่น่าอับอายหรืออึดอัด หรือจะถูกเหยียบย่ำ 13. ให้ความอนุเคราะห์อุ้มชูอุปถัมภ์ เห็นใจช่วยเหลือผู้อื่นที่ทุกข์ยาก ผู้ประสบเคราะห์กรรมให้มีแต่ความสุข เช่น เด็กกำพร้า คนพิการ คนว้าเหว่ และคนผิดปกติ 14. ความเป็นระเบียบ ชอบจัดข้าวของให้เป็นระเบียบ รักความสะอาด ทำสิ่งใดด้วยความประณีตเรียบร้อย 15. เล่นสนุกรื่นเริง ทำอะไรเล่นอะไรสนุกสนุกโดยไม่ประสงค์อย่างอื่น ชอบหัวเราะ ผ่อนคลายความตึงเครียดโดยวิธีการต่างๆ เช่น เล่นกีฬา ไปสังสรรค์ เล่นไพ่ ฟังดนตรี 16. ปฏิเสธแยกตัวออก แยกตัวออกห่างจากบุคคล สิ่งของ หรือเหตุการณ์ที่ไม่สบอารมณ์ 17. ความรู้สึกชื่นชอบ แสวงหาสิ่งที่ทำให้ตนมีความรู้สึกชื่นชอบ เพลิดเพลิน 18. เพศรส แสวงหาและสร้างความสัมพันธ์กับเพศตรงข้าม หาความบันเทิงจากประสบการณ์ทางเพศ 19. ขอรับอนุเคราะห์อุปถัมภ์ ให้ผู้อื่นช่วยเหลือตนเอง ให้ประสงค์ในสิ่งต่างๆ ให้ผู้อื่นแสดงความเห็นอกเห็นใจตน อยากให้ผู้อื่นดูแล รัก สนใจให้อภัย อยากมีผู้สนับสนุนตนเสมอไป และสุดท้าย 20 ความเข้าใจ ลักษณะพฤติกรรมคือ อยากซักถามเพื่อหาความกระจ่างแจ้ง สนใจทฤษฎีความรู้หลักวิชาการ อยากแก้ไขปัญหาแสวงหาแนวคิดใหม่ๆนำความรู้ไปใช้ ต่อมา เพรส 16 กลุ่ม นี้ตามความหมายของเมอร์เรย์เป็นสิ่งเร้าที่ก่อให้เกิดพฤติกรรมลักษณะบุคลิกภาพ มีศูนย์กลางอยู่ที่ตัวบุคคล แต่เนื่องจากเมอร์เรย์ให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อมเป็นอย่างยิ่งด้วย ดังนั้นเขาจึงได้กล่าวสิ่งเร้าภายนอกตัวบุคคลที่กระตุ้นพฤติกรรม และหล่อหลอมบุคลิกภาพของบุคคล ทั้งอาจเป็นตัวกำหนดความประสงค์ หรือไม่ประสงค์ของสิ่งเร้าภายใน สิ่งเร้าภายนอก ซึ่งเป็นสภาวะแวดล้อมนี้เมอร์เรย์เรียกว่า เพรส โดยเพรส 16 กลุ่มได้แก่ 1. ขาดความเป็นครอบครัว 2. อันตรายหรือเคราะห์ร้าย 3. ขาดแคลนและสูญเสีย 4. ยึดมั่นถือมั่นกับทรัพย์สินข้าวของเงินทอง 5. เบื่อ เซ็ง ไม่สนใจ ไม่อยากทำอะไร 6. แข่งแย่งแข่งขันชิงดีชิงเด่น 7. ถูกแย่งรักโดยพี่น้องท้องเดียวกัน 8. ถูกก้าวร้าวระรานจากผู้ใหญ่ทั้งชายและหญิง จากเพื่อนร่วมรุ่น 9. ถูกข่มขู่ถูกบังคับ 10. อยากได้รับการโอบอุ้มดูแล 11. การขอพึ่งพิงอยากให้ผู้อื่นเอาใจ 12. การต้องยอมตามต้องประจบสอพอยกย่องเพื่อผลประโยชน์บางอย่าง 13. ใฝ่ไมตรี 14. เพศรส การแสดงออกทางเพศอย่างผิดปกติและผิดศีลธรรม 15. หลอกลวงทรยศ 16. มีปมด้อยด้านร่างกาย สังคม และสติปัญญา แนวคิดที่สำคัญต่อมาคือ พัฒนาการบุคลิกภาพ บุคลิกภาพของเขาคือการศึกษาในเชิงพัฒนา โดยมีหัวข้อดังนี้ 1. ปมที่ติดสืบเนื่องมาตั้งแต่วัยทารกได้แก่ ปมผูกพันยึดติด เป็นปมที่เกิดจากประสบการณ์ของคนเมื่ออยู่ในท้องแม่ คนเกิดอารมณ์ผูกพันหรือยึดติดกับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง 2. ปมปาก เป็นปมที่เกิดจากกิจกรรมทางปากเมื่ออยู่ในวัยทารกจนถึงวัยผู้ใหญ่ตลอดไปจนตลอดอาชีพ ตัวอย่างลักษณะเช่น ชอบกินชอบดื่ม กัดเล็บก้าวร้าว ไม่กินอาหารที่มีประโยชน์ 3. ปมทวารหนัก เป็นปมที่เกิดจากการฝึกหัดขับถ่ายในวัยทารก ทั้งด้านขับไม่ออกและขับออก ตัวอย่างลักษณะเช่น มักก้าวร้าวกับอะไรที่ไม่สะอาดไม่เป็นระเบียบ หงุดหงิดกับอะไรง่ายๆ อ่อนน้อมถ่อมตน เป็นคนดีเกินไป 4. ปมท่อปัสสาวะ ตัวอย่างเช่น ชอบอะไรอะไรเกี่ยวกับแสงไฟ ชอบปัสสาวะ อยากมีชีวิตนิรันดร์หลงตัวเอง 5. ปมตัดแต่ง ปมนี้ตามความหมายของเมอร์เรย์คือ พฤติกรรมที่ชอบตัดแต่งอะไร เช่น ตัดหญ้า ตัดแต่งต้นไม้ ตัดต่อรูป รวมทั้งความกลัวถูกตอน ถูกตัดอวัยวะเพศ ฐานของปมนี้อาจนำไปสู่โรคจิตโรคประสาทได้ เมอร์เรย์อธิบายว่า ในกระแสแห่งพัฒนาการของบุคคล ถูกพัฒนาโดยมีปมต่างๆที่กล่าวมาแล้วปมใดปมหนึ่ง หรือหลายปมเป็นลักษณะโดดเด่นของพฤติกรรมและบุคลิกภาพของเรา ซึ่งมีอิทธิพลเป็นรากฐานของโครงสร้างบุคลิกภาพของเราอันลึกซึ้งจนตลอดชีพ ต่อมา 2. ความสามารถและความสัมฤทธิ์ เมอร์เรย์เป็นนักจิตวิทยาที่ให้ความสนใจกับสองลักษณะด้านนี้ของบุคคลเป็นอันมาก โดยถือว่าสองลักษณะนี้เป็นส่วนสำคัญของบุคลิกภาพและความเป็นมนุษย์ เขาเชื่อว่ามนุษย์ต่างจากสัตว์ เพราะมีสมรรถภาพต่างๆหลายด้าน ดังนั้นจึงมีความกระหายใคร่ประสบความสำเร็จ สมรรถภาพของมนุษย์กระตุ้นให้มนุษย์มีพฤติกรรมต่างๆ เช่น คนที่สามารถร้องเพลงได้ไพเราะ ก็ปรารถนาที่จะมีความสำเร็จในชีวิตในด้านการร้องเพลง และยังมีลักษณะอื่นๆร่วมด้วย เช่น ชอบแต่งตัว ชอบแสดงออกเป็นต้น 3. กระบวนการเรียนรู้ เมอร์เรย์เชื่อว่าบุคลิกภาพของบุคคลเกิดจากการเรียนรู้ การเรียนรู้มีพฤติกรรมระบบประสาทและสมองเป็นพื้นฐาน การเรียนรู้ทำให้คนรับรู้ และจดจำว่าอะไรทำให้ตนมีความสุขหรือทุกข์ และจะทำสิ่งนั้นซ้ำๆ ถ้าตนจำได้ว่าได้รับความพึงพอใจ และจะรู้จักหลีกเลี่ยง สิ่งที่ทำให้ตนพบกับความทุกข์ 4. กระบวนการจิตใต้สำนึก เมอร์เรย์เป็นนักจิตวิทยาคนแรกในกลุ่ม Academic Psychologist ผู้ยอมรับว่าให้ความสำคัญต่อกระบวนการจิตใต้สำนึกในแง่พลังขับดันให้คนเรามีพฤติกรรมต่างๆ นานา เขาอธิบายว่ามีพฤติกรรมมากมายที่คนทำโดยไม่ทราบถึงสาเหตุที่แท้ หรือทำโดยไม่รู้ตัว หรือพยายามผลักออกไปจากการรับรู้ 5. นีดสร้างสรรค์และจินตนาการ ในบั้นปลายชีวิต เมอร์เรย์ได้แสดงความคิดเห็นว่า คนเราจะแสวงหาแต่การตอบสนองนีดเพื่อผ่อนคลายความต้องการทางกายหรือเพื่อลดสภาวะขัดแย้ง ลดความหวาดกังวล หรือเพื่อปกป้องตนเองเท่านั้นไม่เพียงพอ คนที่มีบุคลิกภาพดี คือคนที่มีการพัฒนานีดอีก2ประเภทคือ นีดสร้างสรรค์กับนีดที่ใช้จินตนาการต่างๆ นีดสร้างสรรค์ทำให้บุคคลมีชีวิตชีวา สนุกตื่นเต้นกับชีวิต นีดจินตนาการทำให้คนมีความสุขและสบายใจที่ได้เห็นโลกสวยงาม เขาถือว่าคนที่มีความสุขและสุขภาพจิตดี คือคนที่สามารถพัฒนานีด2ประการในตัวของตนได้อย่างมาก ทั้งเชิงปริมาณและคุณภาพ แนวคิดที่สำคัญถัดมาคือ แบบทดสอบบุคลิกภาพ TAT เขาเชื่อว่าหากผู้ให้ความช่วยเหลือบุคคลมีปัญหาทางจิต อารมณ์ และบุคลิกภาพ สามารถเข้าใจนีดใต้สำนึกของผู้มาขอรับการบำบัด ก็จะช่วยให้ผู้นั้นสามารถลดความกดดันทางอารมณ์และปรับปรุงบุคลิกภาพได้ แต่การที่จะเข้าใจแรงจูงใจและนีดใต้สำนึกของบุคคลนั้น ไม่ใช่เรื่องง่าย จำเป็นต้องมีเครื่องมือทางจิตวิทยาที่เป็นรูปธรรม เพื่อช่วยการวิเคราะห์จิตใต้สำนึกของบุคคลในระดับหนึ่ง เป็นการทดสอบโดยผู้ถูกทดสอบจะดูภาพเหล่านี้ และจะบอกผู้ทดสอบว่าเห็นอะไรบ้างจากรูปภาพที่ให้ดู คำบอกเล่าของผู้รับการทดสอบจะถูกนำไปวิเคราะห์และตีความว่าจิตใต้สำนึกของผู้ถูกทดสอบเป็นอย่างไร เขากำลังมีปัญหาทางจิตอารมณ์ด้านใด TAT เป็นแบบทดสอบชนิด Projective Test วิธีการใช้แบบทดสอบการให้คะแนนและการตีความ ต้องได้รับการเรียนและฝึกฝน จึงจะใช้ได้อย่างไม่ผิดพลาด